มา มันสิไปยากอิหยัง ภาษาเฮ็ดอ่อมซื่อๆ มื้อนี้สิเสนอเมนูอ่อมเนื้อครับผม มื้อนี้ก็สิเป็นอ่อมเนื้อ อันนี้ก็สิเป็นเนื้อที่เฮาเอามาต้ม มาต้มตุ๋นก่อนนะครับนี่ ให้มันเปื่อย เพราะว่าเนื้อที่เฮาสิเอามาเฮ็ดมื้อนี้ก็สิเป็นแก้ว แล้วก็เป็นพวกเนื้อเศษนะครับ เพราะว่ามันมีราคาถูก มันบ่แพงปานใดครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิมาอ่อมเนื้อครับผม นี่ ส่วนเครื่องเฮามื้อนี้ก็สิเป็นเครื่องแกง อันนี้ก็สิเป็นกระเทียมนะครับเนาะ นี่กระเทียม หอมแดงนิดนึง ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด พริกแห้งครับผม ก็สิเอาซุมนี้มาตำใส่ครก นี่ใส่รวมกันเลยครับผม เอาซุอย่างลงไปในครกครับผม พริกลงไปก่อนเลย พริก ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ หอมแดง ใส่ไปเลย กระเทียมนิดนึงครับผม กระเทียมอีกนิดนึง เสร็จแล้วก็ตำให้เข้ากันครับผม ตำให้แหลกไปเลย ช่วงที่เฮารอไอ้เนื้อเปื่อย ก็ตำรอ ตำเครื่องแกงรอ มาครับ หลังจากที่เฮาตำเครื่องแกงเสร็จแล้ว เฮาก็สิเอาเครื่องแกงตัวนี้ลงไปผัดในกระทะนะครับ เพื่อให้มันมีความหอม นี่ครับผม เฮาก็สิผัดให้มันมีความหอมนะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเนื้อที่เฮาซอยไว้แล้วนะครับเนาะ นี่ ที่ว่าเฮาต้มให้มันเปื่อยๆ แล้วเฮาก็ซอยไว้ ผัดให้มันออกสุกๆ จักหน่อยครับผม บางคนก็มักใหม่ๆ จักหน่อย มันสิได้หอมครับผม มื้อนี้ก็ยืมกระทะใหญ่ของพ่อครัวลุงออมมา ก็สิเป็นกระทะนี้นะครับมื้อนี้ การเฮ็ดอ่อมเนื้อ บางคนก็มักแบบน้ำหลายๆ ซดน้ำ แต่ว่ามื้อนี้ที่ผมสิเฮ็ดเป็นสูตรน้ำหน่อยนะครับเนาะ บ่ต้องเอาน้ำหลาย เอาน้ำแบบขลุกขลิก น้ำนิดๆ ผัดเครื่องแกงให้มันสุกๆ หอม หลังจากที่เราผัดเครื่องแกงจนสุกแล้วนะครับเนาะ เราก็สิเอาเนื้อลงไปผัดในกระทะครับผม นี่ ใส่ลงไปเลยครับผม คันว่ามันแห้งก็ใส่น้ำไปจักหน่อยครับผม ใส่น้ำเข้าไปจักหน่อย เพื่อบ่ให้มันแห้งเกินไปนะครับเนาะ การผัดนี่บ่จำเป็นนะครับนะ บ่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเนื้อสุกหรือเนื้อดิบ เพราะว่าบางคนเขามักเนื้อดิบ บางคนเขามักเนื้อดิบครับ เขาบ่มักเนื้อสุก แต่อันนี้ผมว่ามันเป็นเนื้อเศษ มันเหนียว ผมเลยต้องเอาไปต้มให้มันเปื่อยก่อน แล้วค่อยเอามาผัด แต่สรุปแล้วก็คือว่าได้คือกันนะครับผม ผลสุดท้ายก็ได้คือกัน อ่อมคือกัน แล้วก็มื้อนี้เราสิใส่เป็นผักหอมนะครับนั่น ผักหอม เป็นหอมต้นครับผม หอมต้นอย่างเดียวเลย ล้วนๆ เลย หอมต้นอย่างเดียวล้วนๆ เลย มา หลังจากที่น้ำเริ่มเดือดแล้ว เราก็สิมาปรุงเครื่องปรุงนะครับเนาะ นี่ก็สิเป็นชูรสครับผม ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาครับผม นิดนึง สำหรับผม ผมก็สิใส่ปลาร้าลงไปหน่อยนึงนะครับเนาะ ใส่ปลาร้าลงไปหน่อยนึง คนให้เข้ากันครับผม คนให้เข้ากัน อ้อ ลืม เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิใส่เลือดนำครับผม มื้อนี้ขอเลือดของพร้อม เดี๋ยวมื้อนี้สิใส่เลือดนำ ใส่ลงไปเลยครับผม ใส่ลงไปเลย สำหรับการใส่เครื่องปรุง มันบ่ได้จำเป็นนะครับว่าเฮาสิใส่อิหยังก่อน เฮาใส่อันใดก่อนก็ได้ มันบ่ได้มีผิดมีถูกดอกครับผม รอมันเดือดก่อน คันข้นเกินไปเฮาก็ใส่น้ำจักหน่อย ใส่น้ำแล้วก็ปรุงก็ได้ ได้เบิดครับผม คันใส่เลือดมันจะเป็นข้นๆ น้ำจะเป็นข้นๆ มันจะได้น้ำนัวขึ้นครับผม แต่ว่าบางคนบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับผม โอ้ ไฟคือบ่ลุกวะ อันนี้เฮาก็สิรอให้น้ำมันเดือด ให้เลือดมันสุกครับผม สุกเฮาก็ซิมเบิ่ง คันบ่พออิหยังเฮาก็เอาเครื่องปรุงเติมลงไปครับผม เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บนึงครับผม หลังจากที่มันเดือดแล้วครับผม เฮาก็สิมาทำการซิมเบิ่ง นี่ ก็สิเป็นเอาช้อนตักตักตักขึ้นมาแล้วก็เป่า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  แล้วก็ทำการซิมเบิ่งครับผม เป็นจั่งใดวะ คันมันแซ่บแล้ว ต่อไปเฮาก็สิใส่ผักที่เฮาเตรียมไว้ครับผม ผักหอมที่เฮาเตรียมไว้มื้อนี้ เฮาก็สิใส่ลงไปเลย ใส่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 เข้าไปครับผม ใส่เข้าไปเรื่อยๆ มื้อนี้เฮาก็ได้เตรียมหอมไว้หลายอยู่ครับผม นี่ ใส่ไปหลายๆ เลยหอม เพราะว่าเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วมันก็สิยุบเองครับผม ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้เบิด พอใส่เสร็จแล้วเฮาก็สิคนคนคนครับผม คนเพื่อที่สิให้ผักมันลงไปข้างล่าง มันก็สิได้ยุบไวๆ ครับผม นี่ เฮาก็สิคนแล้วจักหน่อยเฮาก็สิทิ้งไว้ ให้ผักมันยุบครับผม หลังจากที่เฮาทิ้งไว้สักพักหนึ่ง มาทีนี้เฮาก็สิมาซิมเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะครับผมเนาะ นี่นี่นี่ ตักซิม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 เข้าไป หูบเข้าไป พอเสร็จแล้ว เฮาก็เอาไปเสิร์ฟได้เลยครับผม ก็สำหรับเมนูอ่อมเนื้อ ก็บ่ยากจักหน่อยครับผม ขอบคุณครับ